อันนี้เป็นวุ้นมะพร้าวนะ กล่องละยี่สิบบาท นี่เท่ากับเซตนี้คือสิบบาท อีกเซตนึงก็สิบบาท ทั้งหมดหกชิ้นยี่สิบบาท ก็สวยนะ พูดถึงว่าสวย เขาเข้าใจทำ มันดูน่ากินไม่ต้องชิ้นใหญ่มากอะราคาสิบบาทก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วก็ขายความสวยเป็นหลัก มันเป็นวุ้นกะทินะคะ เขาใส่มะพร้าวด้วย นี่เป็นรูปดอกกุหลาบสวยดีลายสวย นี่ก็เป็นกุหลาบแบบเก่า นี่ก็เป็นกุหลาบเหมือนกัน นี่นี่อันนี้ชอบมากเลย เป็นดอกบัว สวย แกะแกะละเอียดด้วยนะ มีมีเม็ดอยู่ข้างในด้วย นี่เป็นกุหลาบแบบเก่าอยู่ เซตนี้เป็นกุหลาบกับดอกบัวนะคะ สวย นี่ก็เป็นกุหลาบ กุหลาบก็สวย แกะแบบละเอียดเลยนะคะ เซตนี้ก็คือสิบบาท เซตนี้ก็ราคาสิบบาท รวมสองเซตนี้ก็เป็นยี่สิบบาทก็ขายได้ เพราะว่าขายความสวยเป็นหลักนะ แล้วก็เขาจะมาขายหน้าวัดบางด้วน หรือว่าอีกเรียกชื่อว่าวัดสุกรนะคะ กล่องละยี่สิบบาททุกวันพระนะเราก็เลยซื้อมา ก็สวยงามเลยเอามาฝากกัน อย่าลืมติดตามกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ